สุสานไม้กางเขนมีจริงหรือ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะที่เมืองชัวเลประเทศลิทัวเนียค่ะ ที่นี่ว่ากันว่ามีภูเขาไม้กางเขนกองสูงเลยสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญของศาสนาคริสต์ในนิกายโรมันคาทอลิกค่ะ
ค่ะ
และคาดว่าที่นี่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 14 ค่ะ ในอดีตไม้กางเขนจะถูกนำมาวางไว้ที่นี่เวลาที่ต้องต่อสู้กับผู้ที่มาบุกรุกค่ะ รวมไปถึงการเรียกร้องอิสรภาพให้กับชาวลิทัวเนียด้วย ซึ่งเริ่มต้นก็มีเพียงไม่กี่อันเท่านั้นแหละค่ะ ในอดีตคอมมิวนิสต์โซเวียตพยายามที่จะรื้อถอนออกไปค่ะ แต่ยิ่งรื้อถอนเท่าไหร่ก็ยิ่งมีผู้คนนำมาวางไว้มากกว่าเดิมค่ะ จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราช 1991 ก็สามารถเอาชนะคอมมิวนิสต์โซเวียตได้ ปัจจุบันสุสานแห่งนี้มีไม้กางเขนไม่ต่ำกว่าแสนอันค่ะ และที่นี่ยังมีตำนานเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ ว่ากันว่าในอดีตมีชายคนหนึ่งค่ะ ซึ่งมีลูกสาวที่ป่วยเรื้อรัง คืนหนึ่งเขาฝันว่าถ้าเกิดว่าเขานำไม้กางเขนมาปักไว้ที่นี่ จะทำให้ลูกสาวหายป่วย หลังจากนั้นเขาก็ทำตามความฝันของเขา และก็มีการขอพรค่ะว่า ขอให้ลูกสาวของเขาหายจากอาการป่วยเรื้อรัง และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อลูกสาวของเขาหายเป็นปกติ หลังจากนั้นชาวคริสเตียนก็ค่อยๆ แห่กันมานำไม้กางเขนปักลงบนพื้นที่แห่งนี้ จากหลักร้อยเป็นหลักพัน จากหลักพันเป็นหลักหมื่น จนปัจจุบันนี้เป็นหลักแสน